ก็ไม่รู้ว่าอะไรทำให้เราได้พบกัน ทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ เธอก็มีโลกของเธอต่างกับฉันมากมายเหมือนไม่มีอะไรเลยที่คล้ายกัน แต่ถามว่าชอบเธอไหมสบตาแล้วถูกใจไหมก็ตอบว่าใช่เป็นอย่างนั้น จะเป็นลิขิตจากฟ้าหรือว่าปาฏิหาริย์อะไรยังไงก็คงไม่สำคัญ เท่ากับวันนี้ฉันมีเธอ เธอไม่เป็นอย่างที่ฉันคิดเธอไม่ใช่คนที่ฉันฝันแต่เธอเป็นมากกว่านั้น เธอคือคนที่ฉันรัก ก็ไม่รู้ว่าอะไร ทำให้เราได้พบกันทั้งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ เธอก็มีโลกของเธอต่างกับฉันมากมายเหมือนไม่มีอะไรเลยที่คล้ายกัน แต่ถามว่าชอบเธอไหมสบตาแล้วถูกใจไหมก็ตอบว่าใช่เป็นอย่างนั้น จะเป็นลิขิตจากฟ้าหรือว่าปาฏิหาริย์ฉันเองก็ไม่เคยเข้าใจ แต่ถามว่าชอบเธอไหมสบตาแล้วถูกใจไหมก็ตอบว่าใช่เป็นอย่างนั้น จะเป็นลิขิตจากฟ้าหรือว่าปาฏิหาริย์อะไรยังไงก็คงไม่สำคัญ เท่ากับวันนี้ฉันมีเธอ เท่ากับวันนี้ฉันมีเธอ และจะขอมีเธอ อยู่อย่างนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บพี่สุเมธแอนด์เดอะปัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดี
ได้ฟังสด
เหมือนเดิมโอ้โ
ครับ
แล้ว
เป็นยังไง
ห
นิสัยก็เหมือนเดิม
<laughs> ดีเหมือนเดิม
ครับดีเหมือนเดิมครับ
พี่พูดโกหกเหรอคะอ๋อ
เดี๋ยวเอาไมค์ออกหน่อย
ฮะ
ไม่ใช่ล้อเล่นอุ๊ย
คือ
ยังคันหัวอยู่เลยอ่ะ
ทำไมอะคะ
ฟังข่าวเมื่อกี้ที่เขาเอามาทำ
ไม่ใช่เขาไม่เขามาแนะนำ
อ๋อโปรโมท
ไม่ใช่
ผลิตภัณฑ์เขามาแนะนำผลิตภัณฑ์ครับผม
อ๋อผลิตภัณฑ์
พี่ปังซึ่งตอนนี้เนี่ยไหนๆเจอพี่ปังแล้วก็
ครับ
ครับ
เจอพี่สุเมธแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
ขอถามเรื่องราวส่วนตัวนิดนึงเนื่องจากว่าตอน
อ๋อเรายังรักกันดีอยู่ไหม
ไม่ได้ถามเรื่องนั้น
อ๋อครับ
จริงๆมีคำถามหนึ่งนะที่คุณนุ้ยเขาอยากถามเมื่อกี้
ได้ เอาสิฮะ
เขาบอกว่านั่งดู
อ๋อยังไม่มีแฟน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาบอกนั่งดูจนจบแล้วพี่ปังทำอะไรบ้างเมื่อกี้เขาถาม
อ๋อเลยครับ
คือพี่สุเมธแอนด์เดอะปังอ่ะหนูไม่เคยได้ยินเสียงพี่ปังเลยอ่ะ
ครับ เหรอฮะ
ฝั่งร้องภาษาเนี่ย
อ้าวนี่ไง
ประสานนะพี่เมย์นะ
ครับผมพี่
ทำไมพี่ไม่อยากร้องเพลงสักเพลงหนึ่งมั่งหรอ
ไม่อยากร้องครับผมไม่อยากร้องอยากเต้นมากกว่า
หรอ
พี่ปังชอบเล่นให้ร้องมากกว่าฮะ
อ๋อ
ใช่ฮะ
อ๋อ
เล่นให้ร้องเลย
ครับหมายถึงบรรเลงนะครับ
อ๋อเล่นกีตาร์
อ๋อ
ถูกต้อง
ให้พี่สุเมธร้อง
สุเมธร้อง หรือใครก็ได้จะร้องก็ได้พี่เล่นได้หมดเลย
หรือนุ้ยจะลอง
ก็ได้
อย่าเลย
ครับผม
หนูมาเอาเรื่องนี้ดีกว่าหนูมีข่าวลือมาว่าณตอนนี้นะคุณผู้ชม
ฮะ ครับ
พี่ปังเนี่ยเขาไม่รับงานละ
ทำไมอ่ะ
เขารวยจากธุรกิจร้านอาหารแล้ว
เอาเวน โอ้โหเนี่ยก็อย่างเงี้ยเนี่ย
เอา
ทิ้งมือถือเลยอะ
เนี่ยแจกมือถือด้วย
อุ้ยนี่รูปใครอ่ะ
อย่าสิไม่เอาสิไม่เอาสิ
เออ เอาเรื่องร้านอาหารดีกว่าเรื่อง
นุ้ยไม่เอาสิครับ
ร้านอาหารยังไงพี่
ร้านอาหาร
โอ้ใช่ครับ
ตอนนี้
ร้านแซ่บอินดี้
จ้ะ
ครับมี 3 สาขา
อุ้ย
ขายดิบขายดีมาก
แล้วก็มี
อ๋อ
ครับ
พี่
จริง
ผมต้องรีบไปกินนะครับผม
เพราะอะไร
เพราะ
เพราะว่าคนเยอะมากเลย
อ๋อตกใจหมดเลย
ไม่หนูไปกินแล้วอร่อย
แล้วก็มีร้านญี่ปุ่นด้วยชาการิ
อร่อยอร่อย
คุณภาพดี
ค่ะ
กินะครับมี2 สาขาที่เลียบด่วนแล้วก็ที่เมเจอร์รัชโยธิน
โอ้
ขายดิบขายดีมาเป็นเวลา10
ครับ
ปีเลยพี่
ต้องขอบอกว่าจริงๆอ่ะก็คือยังเป็นปังคนเดิมนะครับยังรับงานเหมือนเดิมล้างตู้เย็นล้างห้องน้ำล้างรถอะไรได้หมด
ฮะพี่จะล้างทำไม
ละ
พี่
สะอาด
ร
เออ
ครับ
้องเพลงดิ
ก็ไปเล่นดนตรีแล้วก็เป็นไปเล่นละครก็เล่นพี่เมฆเล่นละครเต็มเลยตอนนี้
จริง
ยังรับอยู่ยังรับอยู่
ใช่ยังรับอยู่
ใช่รับอยู่
มันจะยังมี
ยังรับอยู่ครับ
นะ
ละครอยู่ไหมเนี่ยอนาคตเนี่ย
มี
มีช่องวัน 31เรารอเพียบเลย
ครับ
ใช่ไหมโอเค
ค่ะ
ครับผมเห็นเขาก็เล่นตามท้องถนนเต็มเลยนะครับละครทุกวันนี้
อุ้ย
ครับผม ก็เห็นเขาเล่นกันอยู่นี่ครับผมก็เห็น
อ๋อ เหรอ
ถ่ายนี่ไงคอนเทนต์อะไรพวกนี้
หนูไม่หานะ
ค่ะค่ะค่ะ
ไง
อ๋อคอนเทนต์โอเค
ครับผม
มาถึงพี่เมธของเรา
ครับ
พี่เมธของเรานี่ล่าสุดมีงาน ประติมากรรมออกมา
โอ้สุดยอด
ครับช่วงโควิดนี้ก็
สุดยอด
ว่างจัดว่างมาก
ครับ
ครับ
เลยไปฟื้นฝอยหาตะเข็บความรู้เก่าๆครับผมสมัยเรียนออกมาแล้วก็เริ่มทำงานเพ้นท์งานปั้นแต่ว่ารู้สึกจะมาถูกโฉลกกับปั้นมากกว่ามันได้ลงไปขยี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่
อุ้ยหูสวย
ใช่ที่นี่งานพี่เมธเลย
อันนี้พระพิฆเนศครับ
โอ้ยมือ
พอทำงาน
นี่คือ
อาชีพ
ศิลปะชิ้นแรกก็ต้องไหว้ครูก่อนก็พระพิฆเนศก่อนครับ
อ่า
อันนี้คือเป็นองค์พระพิฆเนศชื่อปางว่าอะไรคะพี่เมธ
ปางนี้เป็นปางที่9ของ36ปางนะฮะก็
ว้าว
32ปางก็คือปางนี้ชื่อว่าวิคนาคณปติครับ
วิทนาคณปติ
ค่ะ
เป
มีคำแป็ลไหม
นปางที่
ยังไง
ไม่รู้แปลว่าอะไรแต่ว่ามีทั้งหมด8กรที่
อืม
ค่ะ
ผมชอบเพราะว่าลักษณะมี8กร
ค่ะ
แล้วก็บังเอิญเป็นดีไซเนอร์มาก่อนด้วยก็เลยอันนี้จะได้ใช้งานการออกแบบเพราะว่า8กรเนี่ยมีอาวุธ8อย่างแต่ว่า2อย่างในนั้นจะมีพวงมาลัยกับ อ้อย
ค่ะ
ซึ่งเราต้องถวายอยู่แล้ว
ครับ
ผมก็เลยไม่ปั้นอ้อยไม่ปั้นพวงมาลัยทำเป็นมือเป็นฐาน
แล้วก็ เอาของจริงไป
อ๋อแล้วก็
ทำให้เอา
วาง
ให้เราถวาย
ของจริงไปวาง
จังเลย
แล้ว
ที่มือท่าน
มือก็จะไซส์ประมาณผู้หญิงอ่ะก็คือได้แตะมือแล้วก็มองตาขอพร
โอ
อ๋
้
ซึ่งต้องได้มองตาด้วย
อ
เพราะว่าคือผู้คนที่เขานับถือกันมากๆเนี่ยเขาบอกว่าขอตานะพี่เมธขอตาชัดๆปั้นตาให้ชัดๆเพราะเขาจะใช้มองตา
อ่า
ซึ่งอันนี้คือถ้าเกิดผู้ที่สนใจสามารถที่จะแบบว่า
ครับได้ครับได้ครับสั่งมาได้ฮะออเดอร์ได้เพราะว่าผมไม่ได้ทำแบบทีละร้อยร้อยองค์ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าเราจะได้ตรวจทุกองค์ได้ตรวจด้วย
อ๋อ
ค่ะ
ตัวเองทุกองค์
โอ
อืม้
สั่งได้ที่ไหนฮะ
ก็เข้ามาใน Facebook ผมก็ได้
inbox
inbox Facebook ก็ได้ครับ
นะคะแต่เรื่องนี้ไม่ต้อง inbox
ครับ
ต้องไปซื้อบัตร
ถูกต้อง
เพราะว่าชื่อคอนเสิร์ตก็คือ
Retro Music Festival นะครับผม
ยังพูดไม่หมดยังพูดไม่เสร็จ
The Galaxy of Retro
อ๋อ
โอ๊ยสับสน
ครับผม ยังไม่จบนี่ยังไม่จบนะเนี่ย
หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้ว
เขาบอกศิลปินแน่นมาก
พี่
ประมาณ40กว่าชีวิตมากกว่า
จริงป่ะ
9 ชั่วโมง
40ชีวิตครับผม
โอ๊ยกำลังจะถามว่า
โอ้
บรรเลงกัน 9ชั่วโมงครับ
พี่เล่นกี่ชั่วโมง
9 ชั่วโมงจริงเหรอ
ผม ครับ
เฮ้ยพี่นี่เนี่ยนะ
สุเมธเดอะปังเราจะอยู่แถวๆเที่ยงคืน
คือบอกเลยว่าแบบพ่อองค์พ่ออ้อมนี่เปียก ครับแต่ละท่านนะฮะ
เป็นคอนเสิร์ตที่เราจะพักให้คุณรับประทาน
ฮะ
เอ
นี่
ข้าวแล้วเข้าห้องน้ำถูกไหม9
ครับ
ชั่วโมงหุ้ยมีพี่หนุ่ยด้วยเหรอ
พี่หนุ่ยพี่หลังมา
คือแนวร็อกก็ม
ไม่อันนี้
หมดเลยครับนี่
ี
คือ
พี่เบิร์ดพี่ฮาร์ดก็ไป
พี่เป็น คนแบบโทรชวนเองเลยไหม
ครับครับใช่ฮะ ตามนั้นแหละครับผมเรียกพวกกันมานะฮะต้องไปนะครับต้องไปดู
อ๋อ
แน่น
แน่นแน่นมากแน่นมากครับผม
คอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นวันที่
17 พฤศจิกายนนี้แหละครับ
โอเคที่
ครับ
ที่พารากอนฮอลล์ครับผมจันทร์ 5 ครับ
ชั้น 5 พารากอนฮอลล์ขายบัตรแล้ววันนี้ที่ไหนนะคะพี่ปัง
ครับ โอ้โหที่ All Ticket ครับผม
เอา ticket ครับ
ก็ไปซื้อบัตรกันได้นะคะเป็นคอนเสิร์ตที่หนูบอกเลยว่าคุ้มมาก
ได้ครับผม
เนาะ
ดูจากรายนามศิลปินแล้วคือพูดวันนี้ก็คือเวลาของรอบวันเราไม่หมดแล้วล่ะ
ไม่หมดพูดยังไงก็พูดไม่หมดครับผมฮะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ทุกท่านก็คือต่างเป็นศิลปินแบบว่าคือแนวหน้าของประเทศไทย
จ้ะ
สุดๆนะครับครับผม
สุดๆเนาะ
ไม่แต่เดี๋ยวอีกช่วงต่อไปสักครู่เนี่ยจะเจอพวกฝาแฝดผม
โอ
ครับผม
้
ฮะ
หน้าเหมือนทีเดียว
เดี๋ยวนะน้องๆที่รออยู่คือฝาแฝดพี่
ครับ
อ๋อ
หน้าคล้ายกันเหมือนกันเลยดีกว่า คือหน้าผมเหมือน
น้องรีบไหวเลย
ทำไม
รีบไหวเลย
หมดเลยวะ
ครับผม
พี่แม่ต้องทำผมทรงนี้แล้ว
เหรอมันไม่เหลือให้ทำแล้วดิ
ครับ
อ้าวแต่ว่าคอนเสิร์ตนี้นะคะ ต้องไปดูซื้อบัตรได้ที่ All Ticket
ใช่ครับ
นะคะทุกช่องทาง